โอ้ย
นี่วิธียายห่อข้าวต้ม ข้าวต้ม เอ่อ ใบมะพร้าวเนี่ยคุณยายคุณแม่ ทำอืมเก่งสุดยอดเลย เนี่ยวิธีห่อยายจะห่อแบบนี้แหละ อืม นี่กล้วยผสมหวาน
เปอร์เซ็นต์ตะเปีย
หนาว โอเคท่านผู้ชม สุกแล้วอร่อยจริงๆมัน เนาะอร่อยแน่นอนเลย ใช้เชือกนี่แหละ เออเอาดะเต้ายินลงไทย
เนี่ยเปลี่ยนเจินจ้องบ้านสันนี่ เนี่ยเปลี่ยนเจินจ้องบ้านแต่
จุ
ยืน จ้า
อะไร อะไรนะครับผู้ใหญ่ว่าไงนะ เออเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนั้นด้วย
จุดใหญ่ตึงเกิดมันเป็น เออ จุดใหญ่
นี่แผนกห้องครัวแม่ครัวเออเออเออไม่ใช่นุ่งเออ เออนึ่งข้าวดูสิสุกยังพี่แปน กำลังได้ที่เนาะ เราผู้ช่วยสองคน
แต่บางทีบางทีคนเรามันก็ถนัดกับการที่แบบใช้อะไรมาก็แบบนั้นนะ
เตรียมของหวานไว้ถวายพระท่านผู้ชม โอเคหลานกำลังเอ่อแกะจากถุงนำมาเทใส่หม้อ นี่โอ้โหสุดยอดเลยลอดช่อง
จานเดียว
โอ้
หัวมันอยู่นี่ได้อันนี้ติด อันนี้อันนี้ไปเก็บคืนมันเป็นอันนี้โย
ทำเจี๊ยบ
เตรียมอาหารเพลผลไม้จะเตรียมไว้นะครับต้องจัด ก่อนที่พระสงฆ์จะมาถึง มีผลไม้มีของหวานนะครับ
ตาเดิน
โอ้นางอ้อนรักเลยจอยงเพียงโอ้ย จ้า กันตัวหกบายเด้อ
เดี๋ยวเอาสมุดสมุดทีหลัง
มีข้าวต้ม ข้าวต้มใบมะพร้าวด้วยท่านผู้ชมอร่อยนะข้าวต้มเพิ่งห่อเสร็จเมื่อสักครู่
ร้อนร้อน
เนาะเนี่ย
อืมร้อนร้อนชิมดูสิ
อืม
ชิมดูก่อน
จะได้รอตอนจะรอ
รอบละ ตะละอ่อน
เธอการตั้งรอรอทุกทุกส่วน ตักแกงอันนี้ตัก
ตีหนูบอน
ผัดหมี่แล้วตาอัดบายมันมาเนาะ มา
ชอบเนาะ ของชอบหนอ
เออ
นี่กระแม่นู้บิโตเลยบิโตเลย
แดง
อันนี้จะ
กำลังตักแกงท่านผู้ชม
นี่ฮอตกระเดากระเดา
แกงจืดนะคะ
จ้าอร่อยแน่นอนอยากกินจังเลยที่ไหนนี่น่ะ
เต็บหลา
นี่มาโยนชาตนา
อืม
ไม่ไม่ยัง บันจงนี่เนาะ คือกำปุ้งทายทำเนาะ
<laughs> ก็ตัก
เก็บของมันน่ะ
แกงอ่ะต้มจืดเนาะไปเสิร์ฟแขกท่านผู้ชมอืม โอเคเรียบร้อย
ไปตาม ตอนไอ้ไทยยังเอาให้
ค่ะ แดด บางชนก็จะตักให้แขกรับประทานแล้วก็ใส่ถุงบรรจุถุงไปเพื่อที่จะ อ่านำไป
ข้ามหน้าข้ามตา เออ ละออเจ้าไอ้ เองละออแบบโรคโรค ดีอันเออ ปลาไม่ขึ้นตะมู มือเจ้าอันขึ้นมาเพียงไงนะอันนั้นบอก
ยายอะไรโยเนี่ย โอ้ยโยกติบาย
อ่าจนกำลังหั่นกระเทียมปอกกระเทียมนี่ก็ขอผลมะละกอท่านผู้ชมฝ่ายก็ขมักเขม้นทีเดียวนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
มือนู้นบ้าน
ถูก
หลังจากพระเยอะอยู่ แกงค่ะ
ขมักเขม้นแต่ละแผนกก็ขมักเขม้น
ช่าง
ทำไปเดิน
ช่างภาพช่างช่างภาพ
นี่ตากำลังผัดหมี่ ประจำเลยท่านผู้ชมเมนูเด็ดที่ขาดไม่ได้ก็คือผัดหมี่นั่นเองนะครับต้องมีตลอดนะครับ
ผัดมีงานนี้สิบลังแล้วนะ
เราลังเลย
สิบลังแล้วนะ
สิบลังนี่ตะไคร้แบบโอ้โห ทำยาน ทำยานทำยานเลยตะไคร้
ครับ พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันขมักเขม้นที่ท่านผู้ชมสุดยอดเลย วันนี้คนเยอะเนื่องจากเป็นวันเป็นวันที่จะ ส่งคุณน้าไปนะครับก็เลยอาจจะ แขกก็มาร่วมเยอะ เป็นพิเศษหน่อยนะครับอาหารก็ต้องเพิ่มปริมาณจำนวนมากกว่าวันปกตินะครับเพราะว่าจะมีการถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์ด้วยนะครับ แต่ละแผนกก็ขมักเขม้น ร่วมด้วยช่วยกัน คึกคักทีเดียวท่านผู้ชม แล้วก็ให้แขกรับประทานอาหาร ด้วยซึ่งที่เดินทางมา จากต่างบ้านนะครับ
เดินพันมี
โอ้ยแต่ไม่ได้จ้าบ้านนี้จ้าจ้า มันจะห้ามได้หยอก
เตรียม
โยพันมีพอ กูพ่อยบอกพี่น้อง โอ้ยจับจับคอนดิ
นี่นี่สีบายเสือ
ผัดของหวาน
ไม่คือให้อ้อยคนตกสู้ จ้างหมดท่าเยอะ แล้วค่ะ
เสียดายเสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วบอก
หมดกาแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ
สวยมากค่ะ
อืม นั่นหมดเป็นถาดเลย
สวัสดีครับได้กุ้งบัดตัวจอกก็
อืมอัน
นั่นละบัง
นั่นเลย
ออกบอรถตุยศฟรียืมห้องว่า
นะ นมโลดบันยตุกลาอ้อยเนี่ย ตามตะจอบซีนมโลดตุบันมาข้างทาง
เตรียมอาหารจังหันเพลท่านผู้ชม ก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับ
ไงเธอโยน
แต่ละแผนกก็ขมักเขม้นช่วย ร่วมด้วยช่วยกัน เออสิปอกจะ
เลี้ยงปูแตงโมอีก
<coughs> โอเคผู้ชม ขอภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ขึ้น
เด็กไปถึงเลย จำไม่ลงจำไม่เลยโมสันเอาไหมนะ เอาลงโมแนวลงโมสันมันเลยตุ๊ตุ๊
ยังก็ต้องเลยบอก